เฮ้ยเฮ้ยหนาวจังวะเฮ้ยเฮ้ยหนาวจังวะเฮ้ย หนาว อ้า ขาหัก อ่ะ โอ้ย อ้า ขาหักใครก็ได้ช่วยด้วย ขาหักเนี่ยขาหักเห็นไหม ขาหัก เฮ้ยไอ้นี่เรากลับบ้านดีกว่า ขาหักเดินไม่ได้ โอ้ยสว่านมาทานผมด้วยอ่ะโอ้ยอะไรเนี่ยว้า ว้าหิวจังวะ มีอะไรกินบ้างเนี่ยเอ้ยจำได้มีแอปเปิลอยู่นี่หว่า แล้วกระเป๋าไหนเนี่ย อ๋อวันนี้ไม่เอากระเป๋ามาอยู่ที่บ้าน ว้าหนาวจังวะ ไม่เบื่อ แอปเปิลมากินดีกว่า ว้า อร่อย เฮ้ยไอ้เหนือ ส่งแอปเปิ้ลมาดิน คางน้องไม่เหลือซีกแน่ ไม่เชื่อ ดูดิขาพี่ดูขาพี่ก่อนเนี่ยขา เนี่ยขาพี่อ่อนแรงมากเลยเนี่ย ดูดิขาพี่มันอ่อนแรงอ่ะ ฮะไม่มาชกมวยผมหมอ มาดิฮะไม่เกรงใจใครโอ้ย มึงอาท้าข้าแทบเอาแอปเปิ้ลมาถูไข่ข้าด้วย ไปตาย มา ไข่วะ ไหน อ้าว เอาไว้ มาดิ ไม่หน้าแกมือฉันดีเนี่ย ไอ้ นี่ ไหนขาอ่อนแรงอยู่ไหน นี่เนี่ย อ้าว ไป แอนขาดไปข้างนึง เอ้ยเจ๊ จะตายแล้ว เฮ้ยไอเด็กดื้อเอ้ย ตอนเด็กๆอะฉันก็ มาดิ เอ๊ะเอ้า มาพลังซุปเปอร์สไตร์ ช้า ไม่มา สีเผ็ดไปข้างนึง